ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องของคนรักเทคโนโลยียุทโธปกรณ์และการอัปเดตล่าสุดจากวงการยานยนต์และอาวุธยุทโธภัณฑ์ทั่วโลก ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธสุดล้ำ และเรื่องราวน่าติดตามแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ถือว่ามีประสิทธิภาพสูง และถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงเวอร์ชันล่าสุดในปี 2025 นั่นคือ AT-1 Snapper รุ่นปรับปรุงล่าสุด AT-1 Snapper หรือชื่อรัสเซียว่า 3M6 Shmel เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังรุ่นแรกแรกที่โซเวียตผลิตขึ้นในช่วงยุคสงครามเย็น โดยต้นแบบเริ่มพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษ 1950 และถูกใช้งานจริงในยุค 1960 จนถึงช่วงหลังจากนั้นแม้จะเป็นระบบที่ค่อนข้างเก่าแต่ด้วยเทคโนโลยีที่มีการปรับปรุงเรื่อยๆ โดยเฉพาะเวอร์ชันปี 2025 ทำให้มันยังคงมีบทบาทในกองทัพของบางประเทศ เวอร์ชันปี 2025 ของ AT-1 Snapper ได้รับการพัฒนาใหม่ในหลายด้านโดยเฉพาะในเรื่องของระบบนำวิถี การควบคุมการยิงและโครงสร้างภายนอกที่ถูกปรับให้มีน้ำหนักเบาขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรง ระบบนำวิถีของรุ่นใหม่นี้เปลี่ยนมาใช้ระบบเซ็นเซอร์กึ่งอัตโนมัติแบบใหม่ที่สามารถตรวจจับความร้อนและเคลื่อนไหวได้ ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น จุดเด่นของ AT-1 Snapper ปี 2025 คือมันสามารถยิงได้จากรถหุ้มเกราะเบา หรือยิงจากแท่นยิงแบบเคลื่อนที่ โดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งถาวร มันสามารถยิงได้ไกลถึง 3 กิโลเมตร และมีพลังทะลวงเกราะได้ถึง 400 มิลลิเมตรของเกราะเหล็กทำให้สามารถทำลายรถถังหนักหรือยานเกราะชั้นนำได้อย่างง่ายดาย ระบบการควบคุมการยิงในรุ่นใหม่นี้ยังรวมถึงจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากกล้องความร้อนและระบบเรดาร์ได้แบบเรียลไทม์ ผู้ควบคุมสามารถเล็งเป้าหมายผ่านจอภาพและใช้ระบบเลเซอร์ในการชี้เป้า ซึ่งช่วยลดโอกาสพลาดเป้าลงอย่างมาก แม้จะมีระบบนำวิถีและความสามารถที่ทันสมัย แต่จุดแข็งที่แท้จริงของ AT-1 Snapper ยังอยู่ที่ความคุ้มค่าในด้านต้นทุนการผลิต ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าระบบนำวิถีรุ่นใหม่มาก แต่ยังสามารถใช้งานได้จริงในสถานการณ์การรบ จึงเป็นที่นิยมในกลุ่มประเทศที่มีกำลังซื้อจำกัด หรือประเทศที่ต้องการใช้ขีปนาวุธจำนวนมาก โดยไม่กระทบงบประมาณหลักของกองทัพ ในปี 2025 ราคาของระบบยิง AT-1 Snapper ทั้งระบบอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านบาทไทยต่อ 1 ชุดยิงรวมถึงจรวดพร้อมใช้งาน 3 นัดถือว่าเป็นราคาที่ประหยัดเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีราคาเกิน 10 ล้านบาทในหลายประเทศ แม้ว่า AT-1 Snapper จะไม่ใช่ขีปนาวุธที่มีเทคโนโลยีทันสมัยที่สุดในตลาด แต่ถ้าดูจากแง่มุมการใช้งานจริง การบำรุงรักษาความง่ายในการฝึกและราคาที่คุ้มค่าก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับหลายประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แอฟริกา และบางส่วนของตะวันออกกลาง สรุปแล้ว AT-1 Snapper Version 2025 ไม่ใช่เพียงแค่การรีไซเคิลอาวุธเก่า แต่มันคือการนำเทคโนโลยีเก่าที่พิสูจน์แล้วว่าทำงานได้ดี มาผสมผสานกับระบบนำวิถีแบบใหม่ ทำให้กลายเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในสนามรบของยุคปัจจุบัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Trend เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ